เด็กๆที่นี่ เขาก็ไม่ได้ติดมือถือนะคะ ก็จะมีความสุข ตามวิถีธรรมชาตินะคะ เป็นคนจนก็ดีอย่างเนาะ ก็มีความสุขแบบของเขาอะ เผลอๆจะมีความสุขกว่าคนที่ ฐานะดีกว่านะ นั่นนั่นนั่นห้องนอนเราเนาะ ประตูเหลืองๆนะ <laughs> นี่ก็กำลังก่อสร้างนะ นะเสียงเพลงฮินดูจากโบสถ์ฮินดูเขาอยู่ข้างนอก อันนี้เป็น Buddha International Welfare Mission ของ ของพันเตท่านเป็นชาวบังคลาเทศนะคะธงชาติบังคลาเทศ ก็มีบุดดาน้อยนะคะ Little Buddha บ้านนี้น่าจะรวยกับเพื่อน อันนี้ก็เป็นออฟฟิศนะคะ ใช่ Hi, good morning. Good morning. Can you speak English?
School.
School. Go to school.
School আমার বাড়িতে।
Okay. <laughs>